They're going to the harbor beyond the White Towers.
เอลฟ์คือเผ่าพันธุ์หนึ่งในโลกอาดา สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์แรกที่เกิดขึ้นมาบนโลก ปฐมบุตรแห่งเทพ Ilúvatar พวกเอลฟ์นั้นโดดเด่นและต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเป็นอมตะ อารยธรรมอันเก่าแก่ ความทรงภูมิปัญญา และความดีงามของโลก คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเผ่าพันธุ์เอลฟ์กับซีรีส์สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆแห่งมิดเดิลเอิร์ธกันครับ ในช่วงเวลาที่เทพีวาดาเสร็จจากการสร้างดวงดารา พวกเอลฟ์ได้ตื่นขึ้นที่บริเวณทะเลสาบคุยวิเอเนน หรือทะเลสาบชาคริต สิ่งแรกที่พวกเขาได้เห็นเมื่อตื่นขึ้นคือดวงดาว นับแต่นั้นพวกเขาก็ชื่นชอบดวงดาว และเสียงแรกที่พวกเขาได้ยินเมื่อตื่นขึ้นคือเสียงไหลรินของน้ำ นับแต่นั้นพวกเขาก็หลงรักในสายน้ำด้วย พวกเขาได้เรียกชื่อสิ่งต่างๆที่พบเห็นและเรียกตัวเองว่าเควนดิ ครั้งหนึ่งเทพวาลาชื่อโอโรเมได้เข้ามาล่าสัตว์ท่องเที่ยวอยู่ในมิดเดิลเอิร์ธและก็ได้เจอพวกเอลฟ์โดยบังเอิญ เมื่อพระองค์ทรงได้ยินเสียงขับร้องเพลงมาแต่ไกล พระองค์ทรงทึ่งและรู้สึกยินดีที่ได้พบพวกเขา และได้เรียกพวกเขาว่าเอลดา ซึ่งหมายถึงผองชนแห่งดวงดาว แต่ทว่าเมื่อแรกนั้นเหล่าเควนดิต่างหวาดกลัวเทพโอโรเมกัน และหนึ่งในพวกเขาก็มีผู้สูงศักดิ์อยู่ตนหนึ่งซึ่งได้สังเกตเห็นว่าพระองค์ไม่ได้มากับความมืดแห่งเมโค แต่พระองค์มากับแสงสว่างแห่งอามันบนพระเนตรและพระพักตร์ จากนั้นพวกเขาก็ชื่นชอบและรักพระองค์กัน หลังจากนั้นเทพโอโรเมได้กลับไปสู่วาลีนอร์และได้ปรึกษากับเหล่าเทพวาลาองค์อื่นๆ เทพมานเว ราชาแห่งเทพวาลาได้ตัดสินใจว่าจะทำสงครามกับเมโคเพื่อปกป้องเหล่าเควนดิจากเขา หลังจากศึกปิดล้อมอุทุมโนฐานที่มั่นของเมโค เมโคถูกลงโทษและจองจำอยู่ในคุกเทพมานโดส จากนั้นเหล่าเทพวาลาต่างยินดีที่จะให้พวกเควนดิได้เดินทางมาอาศัยอยู่ในวาลินอร์และผูกมิตรกับพวกเขา จากนั้นเทพโอโรเมได้ไปชักชวนเหล่าเอลฟ์ให้เดินทางมาอยู่ที่วาลินอร์ ซึ่งมีเอลฟ์เหล่าผู้นำของเอลฟ์กลุ่มต่างๆได้แก่ อิงเว ฟินเว และเอลเว ตัดสินใจที่จะไปกับพระองค์ แต่ก็มีเอลฟ์อีกมากมายที่ไม่ยอมไปวาลินอร์กับพระองค์ เอลฟ์เหล่านี้ถูกเรียกว่าอาวาริ ซึ่งหมายถึงผู้ปฏิเสธ ซึ่งพวกเขาพอใจที่จะอยู่ภายใต้แสงดาวแห่งมิดเดิลเอิร์ธมากกว่า ดังนั้นจึงเกิดการเดินทางแบ่งแยกครั้งใหญ่ของพวกเขา ซึ่งนำโดยอิงเว ผู้นำเอลฟ์ตระกูลวันย่า เอลฟ์แห่งแสงสว่างและความงดงาม และเป็นที่รักของเทพมานเว ฟินเว ผู้นำเอลฟ์ตระกูลโนดอร์ เอลฟ์แห่งความทรงภูมิปัญญาในวิทยาการด้านการช่างและงานฝีมือต่างๆ พวกเขาเป็นที่รักและเป็นลูกศิษย์ของเทพอาวเล ซึ่งเป็นเทพแห่งวิศวกรรม และเอลเว ผู้นำเอลฟ์ตระกูลเทเลริ ในระหว่างการเดินทางสู่เบเลเกีย เอลฟ์ก็เริ่มแตกเป็นกลุ่มย่อยๆ และลดน้อยลง เอลฟ์กลุ่มเทเลริจำนวนหนึ่งปฏิเสธที่จะข้ามเทือกเขามิสตี้และตั้งรกรากอยู่ที่ยันดูอิน ภายใต้การนำของเลนเว ซึ่งต่อมาเอลฟ์กลุ่มนี้ถูกเรียกว่านันโด ช่วงนั้นเอลเวได้พลัดหลงหายระหว่างทาง ทำให้พวกเทเลริที่เหลือสิ้นหวังเพราะผู้นำของตนหายสาบสูญไปเลยยังคงอยู่ในมิดเดิลเอิร์ธในขณะที่พวกโนดอร์กับวันย่าเดินทางขึ้นเกาะและข้ามไปยังทวีปอามันสู่วาลินอร์แล้ว หลังจากนั้นหลายปีเทพโอโรเมก็ได้ออกตามหาเอลฟ์เทเลริที่เหลือ เอลฟ์เทเลริที่นำโดยโอเวยอมไปวาลินอร์กับพระองค์ โนดอร์และเทเลริบางกลุ่มได้สร้างนครทีริออนและอันควาลอนเดในทวีปอามัน พวกวันยาได้อาศัยอยู่ในวันมาเพื่อที่พวกเขาได้ใกล้ชิดกับเหล่าเทพวาลา ซึ่งต่อมาโอเวได้เป็นกษัตริย์ของชาวเทเลริในอันควาลอนเด เทเลริกลุ่มนี้ต่อมาเรียกกันว่าชาวฟันมาริ ซึ่งหมายถึงนักดนตรีแห่งเสียงคลื่น พวกเขาคิดประดิษฐ์การดนตรีขึ้นโดยเลียนแบบเสียงคลื่นในมหาสมุทร ส่วนเทเลริที่เหลืออยากจะตามหาเอเวผู้นำของตนต่อในมิดเดิลเอิร์ธซึ่งภายหลังจากพลัดหลงก็ได้กลับมาหาผู้คนของตนได้สำเร็จ และได้พบรักกับเทพไมอานามว่าเทพีเมลิอัน และได้ตั้งอาณาจักรโดริอัสส่วนพวกเอลฟ์กลุ่มอื่นๆได้แก่กลุ่มที่นำโดยเคียดันเลือกที่จะอยู่ต่อเพราะพวกเขาได้อุทิศตนให้กับเทพออสเซ่และรักท้องทะเล พวกนี้ตั้งรกรากอยู่แถบชายฝั่งตะวันตก เอลฟ์กลุ่มนี้เรียกว่าฟาลาทริม พวกเอลฟ์เทเลริที่ยังอยู่ในมิดเดิลเอิร์ธที่นำโดยเอลเวหรือเอลูทิงโกเหล่านี้เรียกว่าซินดาหรือเอลฟ์สีเทา และพวกนันดอบางส่วนที่ผสมข้ามเผ่าพันธุ์กับพวกอาวาริใช้ชีวิตอย่างอิสระอยู่ในป่า ซึ่งพวกนี้คือซินวันหรือเอลฟ์ป่า ซึ่งเราสามารถแบ่งกลุ่มเอลฟ์ออกเป็นกลุ่มหลักๆได้อีกได้แก่ คาลาเควนดิ เอลฟ์ที่ได้เห็นแสงสว่างของต้นทวีพฤกษาแห่งวาลินอร์ และมอริเควนดิ เอลฟ์มืด เอลฟ์ที่ไม่ได้เห็นแสงสว่างของต้นทวีพฤกษาแห่งวาลินอร์ เอลฟ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงามที่สุดในโลกอาดา สวยงามมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆแม้กระทั่งมนุษย์ โดยทั่วไปพวกเขาจะสูงประมาณหกฟุต เอลฟ์มีประสาทสัมผัสที่หลักแหลม ทั้งสายตาและการได้ยิน มีรูปร่างกระชับแต่แข็งแรง และทนทานต่อความโหดร้ายของธรรมชาติ ความเจ็บป่วย โรคภัย เอลฟ์มีใบหูแหลม และสีผมของพวกเอลฟ์จะแตกต่างกันไปตามแต่ละสาย เช่นพวกเอลฟ์วันย่าจะมีผมสีทอง ส่วนพวกโนดอร์เทเลริ และพวกอาวาริจะมีตั้งแต่สีน้ำตาลเข้มไปจนถึงสีดำ เมื่อมีการปฏิสนธิ เอลฟ์จะอยู่ในครรภ์มารดาเป็นเวลาหนึ่งปี เมื่อกำเนิดออกมาได้หนึ่งปี เอลฟ์เด็กจะสามารถพูดได้ เดินและเต้นรำได้ โดยทั่วไปร่างกายพวกเอลฟ์จะเจริญพันธุ์เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี และโตเต็มที่เมื่ออายุครบ หนึ่งร้อย ปี ร่างกายเอลฟ์นั้นเจริญเติบโตช้ากว่ามนุษย์แต่ความคิดจิตใจของพวกเขาโตเร็วกว่ามาก พอมีอายุได้ ยี่สิบ ปี เอลฟ์อาจจะยังโตเท่าเด็กเจ็ดขวบ ในขณะที่มนุษย์นั้นโตแล้ว นี่จึงทำให้เอลฟ์เยาว์วัยดูเป็นผู้ใหญ่ก่อนวัยอันควร เมื่อเอลฟ์มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งร่างกายจะเติบโตเต็มที่และจะไม่แก่ไปกว่านี้แล้ว พวกเขายังคงแข็งแรง คงความอ่อนเยาว์ทางร่างกายเหมือนว่ายังอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีพอกาลเวลาผ่านไปจิตใจและความคิดเอลฟ์ก็ยิ่งแก่ขึ้นจนเริ่มเข้าสู่สภาวะความรู้สึกเบื่อหน่ายและเหนื่อยล้า เนื่องจากมีชีวิตผ่านโลกมามากจนรู้สึกถึงความชราทางจิตใจ ซึ่งจะทำให้เป็นอันตรายต่อเอลฟ์ เพราะจะทำให้เข้าสู่สภาวะร่วงโรย สลายและตายอย่างช้าๆพวกเอลฟ์จะหาคู่ครองกันอย่างรวดเร็วเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งพ่อแม่มักจะเข้ามามีส่วนร่วมในการหาคู่ให้ลูกบางครั้งจะหาคู่ให้ล่วงหน้าก่อนวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งทำให้พ่อแม่มีเวลามากพอที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ จนทุกฝ่ายเห็นพ้องกัน เมื่อถึงเวลาเอลฟ์ทั้งคู่จะมั่นหมายเชื่อมสัมพันธ์ต่อกันและมีการแลกเปลี่ยนเพชรพลอยไว้สวมใส่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักต่อกัน และจะเข้าพิธีสมรสหลังจากนั้นอย่างน้อยหนึ่งปี อัตราการกำเนิดประชากรเอลฟ์น้อยกว่ามนุษย์ โดยปกติแล้วเอลฟ์จะมีลูกไม่เกินสี่คน แต่ก็มีเอลฟ์บางคนเช่นเฟอานอร์ซึ่งมีลูกกับเนดาเนลถึงเจ็ดคน และมักจะเว้นช่วงในการให้กำเนิดลูกแต่ละคนเป็นเวลานาน บางครั้งคู่เอลฟ์สามีภรรยาจะต้องถูกพรากแยกจากกันอยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในขณะที่กำลังมีลูก เช่นในยามสงคราม เป็นเหตุให้ต้องเศร้าหมองและทุกข์ระทม พวกเอลฟ์จึงมักจะมีลูกกันในยามที่โลกสงบสุขมากกว่าซึ่งเอลฟ์สามารถมีลูกได้ไปจนถึงช่วงอายุ สามพัน ปี ซึ่งช่วงเวลาในการเลี้ยงดูลูกนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับพวกเอลฟ์ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเอลฟ์จะค่อยๆเลิกสนใจเรื่องการสมสู่และการผลิตลูก แต่จะหันไปให้ความสนใจในด้านศาสตร์และวิทยาการแทน งานศิลปะต่างๆ เช่น งานหลอม ตีเหล็ก ประติมากรรม งานถักทอ ดนตรี วรรณกรรม และศาสตร์การเยียวยารักษาเอลฟ์เพศชายและเพศหญิงจะมีทักษะความสามารถเท่าๆกัน อย่างไรก็ดี เอลฟ์ผู้หญิงมักจะมีทักษะในการเยียวยารักษาในขณะที่เอลฟ์ผู้ชายมักจะสนใจในเรื่องการทำสงคราม เอลฟ์ไม่มีบทบาททางเพศที่ตายตัว เพราะทั้งเพศหญิงและเพศชายสามารถทำอะไรก็ได้ ผู้ชายก็สามารถเก่งในด้านการรักษา และผู้หญิงก็สามารถเก่งในด้านการสงครามก็ได้ พวกเอลฟ์นั้นมีความสามารถในการถอดจิตออกไปที่ต่างๆ เพื่อสื่อสารกันทางจิต และสามารถอ่านความคิดจิตใจ ในนิยายได้มีการกล่าวถึงเลโกลัสว่าเขาสามารถพักผ่อนโดยการถอดจิตให้ล่องลอยไปที่อื่นแม้ในยามที่กำลังเดินทาง เขาปล่อยจิตให้อยู่ในโลกของความจริงและความฝันในขณะที่กำลังนอนพักผ่อนแน่นิ่งมือกอดอกและดวงตายังคงเปิดอยู่ ร่างกายเตรียมพร้อมตลอดเวลานอกจากนี้พวกเอลฟ์ส่วนใหญ่ยังคงถนัดทั้งมือซ้ายและมือขวา ซึ่งใช้การได้ดีพอๆกันด้วยครับ พวกเอลฟ์นั้นเป็นอมตะดังเช่นผองชนไอนัวอย่างเหล่าเทพวาลา พวกเขาผูกพันอยู่กับโลกอาราจนกว่าจะถึงวันอวสานโลก เอลฟ์มีภูมิคุ้มกันต่อโรคภัยต่างๆ และสามารถหายกลับเป็นปกติจากบาดแผลสาหัสในขณะที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทนทานได้แต่เอลฟ์สามารถตายได้โดยการถูกสังหารและตายด้วยความโศกเศร้าและความร่วงโรย ความตายไม่ใช่เรื่องปกติของพวกเอลฟ์ องค์มหาเทพ Ilúvatar นั้นตั้งใจให้จิตวิญญาณและร่างกายเอลฟ์นั้นอยู่ยืนยงคู่กับโลก ท้ายที่สุดหากเอลฟ์ไม่ตายในสงครามหรือสาเหตุอื่นๆ ก็จะเริ่มรู้สึกอ่อนล้าต่อโลกและปรารถนาจะไปสู่วาลินอร์ดินแดนที่เหล่าเทพวาลาสถิตอยู่ซึ่งเอลฟ์พวกที่ต้องการจะเดินทางไปดินแดนอมตะจะต้องไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเกรเฮเวนส์ที่ได้เตรียมไว้ ซึ่งเคียดันเอลฟ์เฒ่านักต่อเรือและผู้คนของเขาอาศัยอยู่ที่นั่น พวกเอลฟ์ที่ไม่ได้สิ้นชีพทางกายภาพหรืออพยพจากมิดเดิลเอิร์ธไปดินแดนอมตะนั้นจะค่อยๆร่วงโรยจิตวิญญาณของพวกเขาหรือที่เรียกกันว่าเฟอาจะสูญเสียร่างและร่างกายของพวกเขาที่เรียกว่าโฮอา ก็จะกลายเป็นแค่ความทรงจำ ในสภาวะนี้พวกเขาจะเข้าสู่หนทางที่กำหนดโดยเหล่าเทพวาลา เมื่อเอลฟ์ตายดวงวิญญาณของพวกเขาจะถูกเรียกไปสู่ท้องพระโรงแห่งเทพมานโดส ซึ่งพวกเขาสามารถปฏิเสธที่จะไปได้ แต่นี่จะทำให้พวกเขามีมลทิน เมื่อเอลฟ์ไปถึงท้องพระโรงแห่งมานโดส พวกเขาจะได้รับโอกาสให้ไปเกิดใหม่ในร่างที่เหมือนกับร่างเดิมทุกอย่าง เมื่อเอลฟ์รับโอกาสนั้น เทพวาลาก็จะสร้างร่างใหม่ให้แก่วิญญาณเอลฟ์เหล่านั้น แต่ถ้าเอลฟ์ตนไหนได้ทำกรรมชั่วและไม่สำนึกผิดก็จะถูกเลื่อนเวลาและถูกปฏิเสธการให้กำเนิดใหม่ นอกจากนี้เหล่าดวงวิญญาณเอลฟ์สามารถเลือกที่จะไม่เกิดใหม่ได้อีกด้วย ซึ่งเหล่าเทพวาลาไม่ได้บังคับในข้อนี้ภาษาที่พวกเอลฟ์ใช้นั้นหลักๆได้แก่ภาษาเควนยาและภาษาซินดาริน และยังมีภาษาเอลฟ์ท้องถิ่นต่างๆแยกเป็นกลุ่มย่อยๆอีกมากมาย ซึ่งภาษาเอลฟ์เหล่านี้เราจะเรียกรวมๆกันว่าเอลดาริน ซึ่งจะใช้ระบบการเขียนโดยใช้อักษรแทงกวา และเคิร์ดซึ่งคล้ายๆอักษรรูน และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาคร่าวๆและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์เอลฟ์ครับ
ถ้าหากชอบ ฝากกด subscribe ด้วย อย่าลืมกดด้วย